สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะจ้า ตอนนี้ก็อยู่บ้านเนาะค่ะเพิ่งกลับมาจากยโสธร เพิ่งกลับมาจากยโสธรไปเสื่อนเอียงก็เจอ้วนลงประจำ
ไปซื้อตุ๊กตาปูนปั้น
ไปซื้อตุ๊กตาปูนปั้นมาไว้คาเฟ่เนาะจ้า
เออเป็นตุ๊กตารูปสัตว์
แมน เบิงเบิงเบิง
นะ
เด็กๆ สวัสดีค่ะ
เอาคนนึงคือหันหลังใส่หมู่บัน
เสื้อลาย สวัสดีค่ะหรือยังลูก เสื้อลาย <laughs> นาริตะ ไอตัวก็เอกกินก็เลิกเรียนแล้วมาเรียนน้ำนองจ้ะนาริตะกับมาน้ำป่า
แล้วมาป่าบ่บัดนี้
ป่าป่าไปแวะคาเฟ่บอ ป่าไปแวะคาเฟ่คนสวยบนน้ำป่านาริตะจังสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดี
โอ้ยโซ่ส่งตัวในเรื่อง
ลุกลุกลุก
หัวสีโมงหัวสีโมงลูก
โอ้ย อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้น้
โอ ยยังไอโอได้ยังเนี่ย
เอา เอาเอา
เบิงอยากให้ไอโอ อยากให้ไอโอมาดู
เอาอายคือบ่มีหูจะคนบาด
แทน
หืม
แทน
มันเป็นหยัง
แทน
มันเป็นอะไร
เราแทน
ฮะ
แทน
แท่นเอียง
แทน
โอ้ยอะเขินแทนเขินแทนเขินแทนยังไงเขินแทน เขินแทนมาดิ
เคยแทนทำไง
อะเขินแทน อีหมูหน่อยอีหมูหน่อย สาวแป้นแล่น ไปแอนคาเฟ่มาจากนี่ตาก็เลยมานำไปแวะคาเฟ่ไปซื้อชาเขียวป้าอ้วนก็ไปซื้อคุกกี้
อืม
ไปซื้อคุกกี้มาให้ลูกชายไปโรงเรียนมื้ออื่นมาซะ ห่อสิห่อไปโรงเรียนมาสั่นบ่ตัว ไปให้หมู่ซิมบ่
โมซีมนำว่าซั่น้
โอ น้องโตว่าหั่นให้แม่ซื้อคุกกี้นาริตาให้สิไปสู่หมู่ซิมมาสั่นอยู่โรงเรียนเพิ่นว่า คุกกี้นาริตะจังนาริตะอยู่ไหนนาริตะอยู่ไหนอยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า เอาเขินแทนเขินแทนเขินแทน
คืนแทนก่อนคืนแทนก่อนโอ้ย ยังไงคืน
พวน <laughs> มื้อนี้ก็ได้อันนี้มานำค่ะ
น่า
ได้ อันนี้เข้าไปได้เอิญหมูได้เจอ้วน
เป็นหยังซั่น
มันเป็นเพิง
เผิงอิหยังน่ะคือคือหมูแท้
เพิงนั่นนี่
แต่นาริตายังว่าหมู
เพิงเพิง
นาริตานั่นตัวอะไรคะ
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ยเบิ่งให้เบิ่งเบิ่งให้อ้ายอะพายางละ
โอ้ย สีลมสีลม
ให้ไอ้จูงยาง
เออเบิ่งเบิ่ง
ไปเด้อสีลม
หันหันยางไหม
โอ้ยหุ่นอยากให้อ้ายโอ้ได้เย็น
โอ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
้
ไอโอ
อ้ายโอ้
ไอโอ ไออุ้มมาขึ้นลูกให้ดีดี
อาอู
เออ โอ้ย
ซอย
โอ๊ยโอ๊ย
แล้วเบิ่งผู้ใหญ่ก็อายแล้วเจ้าน่ะ
ยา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 
ไอโตขึ้นไอเสืองามไอโต
ยายา
มึงเองมึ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 ง
เบิ่งเบิ่งมันสิลมอีหลีได้หนูไอ้เอาบ่อยู่หนูลมเนี่ยนั่น
เริ่มเลยนะโอ๊ยโอ๊ย
มวนเฉย เจ้าบ่ฮู้ว่าเจ้าสิเจ็บบ่
เขินพี่แทนสิ เขินแทนสิยิ้มสวย บุญยูซื้อได้ยังเนี่ย
โต
โตใส่ไอโตเลย
เอา กันกิน
เออกินพี่กินหายไหนอะ
อันกิน
พี่กินเข้าห้องน้ำโอ้จะเป็นกล่องก้นกล่องด่านนารีตานอนนี่ยืดทืนนี่ไปข้างโลก
นั้นอ้วน
อ้วนมาสั่นใส่อ้วน
อะไรคะ
ของ ของนั้นอ้วน
เอามาดูซิเอามาดูซิ ตูดมาให้ป้าสิ มา
ตูด
ตูดมา
เอออยู่เอายกบ่ได้ก็อยู่เอาโอ้ยกดแตก
มัน
เออเลี้ยวหาหมูแล้วเลี้ยวหาตัวซอยแล้ว มาพี่โตทำให้ค่ะ
เออเออมามามา ตั้งลงค่ะลูกโอ้ยเหมือนนาริตาเลยขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหาตัวซอยก็เป็น
ขอบคุณค่ะเดี๋ยว
ไล่ความพายขึ้น
ยังฟังไทยก่อน
ไล่ขึ้น
ไล่คือกันไล่คือน้องเลยว่าซั่นนะ
ตัวใหญ่กว่านี้ก็มีเออ ตัวใหญ่กว่านี้ก็มี
เออแต่ว่ามันใหญ่โพด
แต่ว่ามัน มันไม่หวังไว้
ไล่คือน้องเลยว่าซั่นได้ยินบ่อ้ายว่าน่ะ
จุ๊บจุ๊บหรือยัง อืม มุ้ยเวียค่ะพากันนั่งเหรียญโซกิเลกัน ไม่มีเวียกมีเบิ่งอันเฟซกับมีแต่เฮ็ดปวก พี่กินหายแล้วพี่กินนะลูกพี่กินหายไปไหน ฮะ
กินเนาะ
กินหายไปไหนคะ
หน้า หน้าหน้า
กินหายไปไหนอะ
กินเนาะ
กินหายไปไหน คน
กิน
สาวเหรียญ
กิน ฉัน คัน โอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยตาม ตามตาม ท่านนี้จ้ะ
เรียนกับเบอร์ได้ไหมเหรอหนู เรียนค่ะเรียนเนี่ย
อืม อยู่ไหน นาริตะอยู่ไหน อยู่ไหน
เด็กๆกับพากันเล่นเด็กๆเลิกเรียนแล้ว ป้าป่ากับพากันนอนเล่นเล่น
ใจ
ตกใจเหรอลูก
ใจ
หนึ่งเดือ
ผีหลอกลอยไหน
เต้นสิเต้นสิ สายตูดสายตูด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 
อืม มา
เอาเตะเท้าเตะเท้าเตะเท้า
เอ้า ผีไปแล้วเข้าเลย จ๊ะเอ๋ ไม่จับเล็บดี
จ้าเอ๋
เอ อี ไอ โอ
ถ้าน้องนับกอไก่ได้กิน
ยู
ถ้าเราพอกอไก่ได้เร็ว
ลิเตอร์
นาริตะ
ก่อน
กอเอ๋ยกอไก่
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมาทำงานดีๆเลย มาเลยมาเลยมาเลย นะ
อืม โอ้ลืมบอกลุงเขียนสีขาวแฮน ทีมงาน ออกมาลูกออกมานาริตะ ออกมาเร็วๆออกมา
มา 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 มา
โอ้ยจะเป็นดูยัง ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ไปซ้ำนี้ก่อนเนอกจากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายค่ะ นาริตาสวัสดีค่ะก่อน ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย